ต้องยอมรับในความฮอตเกินต้านของนักแสดงหนุ่มกลัฟคณาวุฒิจริงๆ เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง เพราะขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว หลังคว้าพรีเซนเตอร์ถึง สิบสาม แบรนด์ดังและคาดว่าน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนละครก็ประกบกับซุปตาตัวแม่อย่างเจนนี่ในละครเรื่องมัดหัวใจยายซุปตาอีกด้วย ล่าสุดวันนี้ วันที่ สี่ ธันวาคม หกสิบสี่ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของกลัฟนั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดที่เจ้าตัวอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วเรียกว่าโตขึ้นอีกหนึ่งปีแต่ยังน่ารักสำหรับแฟนคลับเหมือนเดิม งานนี้เหล่าแฟนคลับจึงพร้อมใจกันส่งคำอวยพรให้กลัฟกันแน่นทวิตเตอร์รวมทั้งทำ artwork รูปกลัฟสวยๆเพื่อวันพิเศษของคนสำคัญ แค่นั้นไม่พอยังมีการโพสต์ของขวัญวันเกิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือช่อดอกไม้ที่ทำมาจากเงินเพื่อเตรียมส่งให้กลัฟอีกด้วย ซึ่งพลังความรักของแฟนคลับที่มีต่อกลัฟทำให้แฮชแท็ก ยี่สิบสี่ ธนวัฒน์ Day ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกันเลย ซึ่งวันนี้กลัฟจะมีงานแฟนมีตติ้งออนไลน์ Gentle Love of Glue กับแฟนคลับทั่วโลกบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์จะเต็มมากกว่าปีที่แล้วแน่นอน ส่วนจะเป็นยังไงต้องรอดูกันขออวยพรให้กลัฟมีความสุขมากๆปังๆรวยๆและเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปนะคะ